สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ ในวันนี้นะครับเรามากับคอนเทนต์ Terraria เหมือนเดิมนะ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้มาสู้กับบอสหรือว่ามาพูดถึง NPC แต่อย่างใดนะครับ เราจะมาพูดถึงเนื้อเรื่องของ Terraria กัน ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะได้รู้เนื้อเรื่องคร่าวๆในคลิปที่เป็น Terraria Diary แล้วนะครับ ซึ่งในคลิป Terraria Diary เนี่ยผมได้นำข้อมูลเนื้อเรื่องมาบวกกับข้อมูลของ Basic Terraria นะครับ มันก็เลยเป็นรูปแบบนั้นออกมา แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงเนื้อเรื่องกันแบบเต็มๆเลยนะ ซึ่งก็เป็นเนื้อเรื่องของ Official ที่เขาทำออกมาเมื่อ 1 ปีที่แล้วนะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการแปลของผมนั้นอาจจะไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ ซึ่งผมก็จะทิ้งลิงก์ที่เป็นภาษาอังกฤษให้ด้วยนะครับ เพื่อใครอยากจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษแบบเต็มๆนะครับ ซึ่งถ้าผมแปลผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เอาล่ะ ถ้าคุณผู้ชมพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปรับฟังเนื้อเรื่องของเกม Terraria ไปพร้อมๆกันเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Terraria ดินแดนที่เต็มไปด้วยความลับและความประหลาดใจ ที่ที่โชคชะตาอันมากมายนั้นได้เป็นไปตามจินตนาการที่กว้างใหญ่ไพศาล อย่างไรก็ตาม ตำนานของผู้ที่ล่วงลับก็ได้นำทางให้เรามาอยู่จนถึงปัจจุบัน ผ่านช่วงหลายยุคหลายสมัยของบัญชาแห่งผู้ชี้นำ ถึงอย่างนั้นมันก็ยังมีข้อมูลเพียงพอที่จะนำทางให้การเดินทางของคุณนั้นเป็นไปได้อย่างปลอดภัย ความรู้ทั้งหมดนี้นำทางให้คุณเหล่านักเดินทางผู้ห้าวหาญด้วยความช่วยเหลือและความหวังทั้งหมดนี้ มันจะช่วยให้คุณทำภารกิจในการช่วยเหลือโลกใบนี้ได้อย่างสำเร็จ ในจุดเริ่มต้น พระเจ้าได้สร้างความสมดุลที่มีความเท่าเทียมอย่างยั่งยืนให้กับทุกสิ่งมีชีวิตในโลกใบนี้ ความสมดุลนี้สำคัญกับโลกใบนี้เป็นอย่างมาก เพราะมันดูไร้ราคา แต่สามารถเติมเต็มได้ทุกสิ่ง วันเวลาได้ล่วงเลยไป พระเจ้าจึงได้เริ่มการทดสอบถึงความซับซ้อนของสิ่งมีชีวิต ในกระบวนการนั้น สิ่งมีชีวิตหลากหลายรูปแบบได้ถูกสร้างขึ้นมาในจักรวาล Terraria แห่งนี้ แต่ละโลกของ Terraria คือสิ่งมีชีวิตรูปแบบหนึ่งที่จะล่วงรู้และสัมผัสถึงทุกสรรพสิ่งในตัวของมัน และด้วยจุดประสงค์ของโลกในการสร้างความสมดุลของโลกไว้ ไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือด้านชั่ว โลกจึงทำการสร้างระบบป้องกันตัวเองไว้ เพื่อรักษาซึ่งความสมดุลด้วยพลังทั้งหมดที่มี และหลายๆ คนรู้จักกันในนาม Hollow Corruption และ Crimson คริมสันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจิตเชื่อมกันในแต่ละโลก ใช้รางความคิดเดียวกัน และมุ่งมั่นในการสร้างความสมดุลด้วยพลังทั้งหมดที่มี ซึ่งก่อนหน้านี้มีดวงดาวนับหลายพันดวง ที่ถูกพลังนี้กลืนกินไปทั้งใบ ซึ่งบุคคลที่ไม่ได้ถูกชี้นำหลายๆคน ก็ได้สร้างความผิดพลาดที่น่ากลัวในการเร่งคริมสัน ให้เติบโตจนสามารถเรียกตัวเองเป็นเทพเจ้าได้เลย และนั่นทำให้ผู้คนต้องสละชีวิตในการชะลอมันลง หรือไม่ก็กลายเป็นทาสของมันซะเอง โดยกลายเป็นหนึ่งเดียวกันกับมัน และถูกทำให้ตัวเองกลายเป็นสัตว์ประหลาดอันน่ากลัว ผู้ที่สูญเสียซึ่งความรู้สึกนึกคิด และจมเข้าไปอยู่ในอาณัติของคริมสัน คอร์รัปชันเปรียบเสมือนมะเร็งที่เกิดจากบาปของสิ่งมีชีวิตในโลกของ Terraria สิ่งเลวทรามนี้มีการกระทำและความนึกคิดในการกลืนกินทุกสิ่ง และจะเติบโตขยายครอบคลุมไปทั่วโลกอย่างไม่ลดละ พวกมันไม่รู้อะไรอย่างอื่น นอกจากการกินทุกสิ่งที่มันสัมผัส และทิ้งสัตว์ประหลาดซึ่งเต็มไปด้วยความเกลียดชัง โดยพวกมันจะมีจุดประสงค์เพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้น คือลงโทษสิ่งมีชีวิตด้วยความน่ากลัว และเมื่อคอร์รัปชันได้ความสมดุลของมันกลับคืนมาแล้ว มันจะทำให้สรรพสิ่งในโลกใบนี้ให้ตกอยู่ในชีวิตที่เหมือนตกนรกทั้งเป็น Hollow สำหรับ Hollow นั้นแตกต่างกันออกไป เพราะดวงดาวแต่ละดวงนั้นจะมีผู้ปกป้องผู้ที่อยู่ในนามหัวหน้าของโลกใบนี้ และแกนกลางของโลกใบนี้ เมื่อไหร่ที่ผู้ปกป้องได้ถูกทำลายลง โลกจะทำการปลดปล่อยวิญญาณอันเก่าแก่ ทั้งด้านสว่างและด้านมืด เพื่อทำการค้นหาผู้ปกป้องคนใหม่ ในจุดนี้ Hollow จะถูกสร้างขึ้นมา เพื่อชดเชยสิ่งที่ถูกครอบงำให้กลับมาบริสุทธิ์อีกครั้ง แต่ไม่ใช่ด้วยวิธีธรรมดา เพราะ Hollow จะชะล้างรวมถึงฆ่าทุกสิ่ง เพื่อนำความสมดุลกลับมายังโลกอีกครั้ง ไม่ว่าใครที่อยู่ตรงนั้นจะเป็นมิตรหรือศัตรูก็ตาม มันอยู่ในจุดที่ตกต่ำมากๆในการสร้างความสมดุลของชีวิต ความเจ็บปวดและความอ้างว้าง ที่มาจากสงครามอันยิ่งใหญ่ของเหล่าตำนาน และเป็นเวลาเดียวกันที่การเดินทางของเราได้เริ่มต้นขึ้น ในจุดที่มืดที่สุดของจักรวาล โลกที่เกิดสิ่งที่คาดไม่ถึงมาก่อน โลกของคุณ เรื่องราวของคุณนั้นได้เริ่มต้นพร้อมๆกับคทูลู สิ่งมีชีวิตที่มีพลังที่ไม่สามารถคาดเดาได้ และจุดกำเนิดที่ไม่มีผู้ใดล่วงรู้เลย แต่สิ่งมีชีวิตสิ่งนี้มีจุดประสงค์เดียว นั่นคือการทำลายและกลืนกินโลกของคุณให้สิ้นซาก ไม่มีผู้ใดสามารถต่อกรกับพลังของคทูลูได้เลย ทุกพื้นส่วนของโลกเริ่มกลายเป็นจุน แต่อย่างนั้นความหวังก็ยังไม่หมดไป เหล่าดรายแอดเก่าแก่ได้รวมพลังการสู้กับสิ่งมีชีวิตนี้ เหล่าผู้มีจิตวิญญาณเชื่อมกับโลกใบนี้ เธอจึงเป็นความหวังสุดท้ายที่แท้จริง ก่อนที่โลกใบนี้จะพังทลาย ถึงแม้เหล่าดรายแอดจะไม่สามารถกำจัดคทูลูได้ อย่างไรก็ตาม พวกเธอได้รวบรวมพลังทั้งหมดในการดึงชิ้นส่วนต่างๆของร่างกายคทูลูออกมา ทั้งดวงตา โครงกระดูก และชิ้นส่วนสมอง มากไปกว่านั้น พลังโจมตีนั้นได้ขับไล่คทูลูให้หนีไปอยู่ในจุดที่มืดที่สุดในดวงจันทร์ แต่มันก็ได้เฝ้าคอยที่จะบุกโจมตีอีกครั้ง สำหรับไดรแอดนั้นช่างน่าเสียดาย เหลือเพียงแค่คนเดียวที่เหลือรอดมาได้ และคนที่เหลือรอดนั้น ก็ไม่มีใครเห็นเธออีกเลย เป็นเวลาหลายปี หลายปีมากๆ ถึงแม้ว่าสงครามจะได้จบลงเป็นเวลาหลายปีแล้ว แต่อย่างไรก็ตาม ข่าวลือที่ว่าได้มีลัทธิบูชาดวงจันทร์นำโดยเหล่าผู้คลั่งศาสนา ได้ค้นหาวิธีและพลังที่จะชุบชีวิตคตูลูขึ้นมาอีกครั้ง และนำหายนะมายังโลกใบนี้ ส่วนหนึ่งในแผนการของมัน นั่นคือการลักพาตัวบุคคลที่ฉลาดที่สุด แมคคานิก เพื่อบังคับในการสร้างชิ้นส่วน ที่จะสามารถสร้างคตูลูขึ้นมาอีกครั้ง เหล่าเสียงกระซิบได้บอกว่าผลลัพธ์ของมันคือเหล่าเครื่องจักรมีชีวิตที่น่ากลัว และเป็นตัวแทนของชิ้นส่วนร่างกายคทูลูนั่นเอง แมคคานิกกำลังสร้างทุกอย่างได้อย่างสำเร็จ เหลือเพียงแต่สมองกลที่จะทำให้พลังของคทูลูนั้นไปยังจุดสูงสุด เหล่านักเดินทางหลายคน ได้ยินเสียงการสร้างและเสียงกรีดร้องเล็ดลอดออกมาจากดันเจียน ป้อมปราการปีศาจที่คาดว่าแมคคานิกน่าจะขังอยู่ในนั้น ระหว่างที่เธอกำลังสร้างอุปกรณ์อยู่นั่นเอง หลายๆสิ่งในเทอราเรียนั้นได้อยู่ในอาณัติของกลุ่มลัทธินี้ทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่น ตาแก่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นคนที่มีเมตตา ผู้ที่ตอนนี้ได้เฝ้าดันเจียน เมืองที่ครั้งหนึ่งเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก จนกระทั่งมีพลังอะไรบางอย่าง ที่ทำให้ทุกคนกลายเป็นบ้า หลายๆสิ่งมีชีวิตได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ร่างกายนั้นได้เน่าเฟะไปหมด พวกนั้นได้กลายเป็นคนรับใช้ของปีศาจ ถ้าไม่มีใครหยุดเรื่องนี้ ถ้าไม่มีฮีโร่ที่ช่วยเหลือโลกใบนี้ ทุกอย่างก็จะพังพินาศ ทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับการเดินทางของเรา อยู่ที่ตัวคุณในการเริ่มต้นเริ่มกับไกด์ที่ลึกลับ และศรัทธาในฐานะที่คุณจะต้องเป็น World Champion คุณจะต้องร่วมมือกันเพื่อทำภารกิจให้เสร็จสิ้น ในตอนนี้โลกใบนี้ได้พาคุณมาอยู่ในจุดที่เหมาะสม และเวลาที่เหมาะสมแล้ว ถึงจุดนี้แล้ว คุณกล้าพอที่จะลุกขึ้นสู้เพื่อ Terraria หรือเปล่าล่ะ ในเนื้อเรื่องที่ผมเล่าไปทั้งหมดนะครับ เราสามารถทำสรุปได้แล้วก็ทำเป็นทฤษฎีเพิ่มได้นะครับ ผมเนี่ยทำมาประมาณ 3 ข้อด้วยกัน ข้อแรกนะครับ จักรวาลของเกมนี้เนี่ยมีเยอะมากๆ และโลกของเราก็เป็นเพียงแค่โลกใบเล็กๆใบหนึ่งในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้เอง ซึ่งถ้าพูดกันง่ายๆนะครับ จักรวาลเนี่ยก็เปรียบเสมือนเกมนี้ ที่มีดวงดาวของเราก็คือโลกที่เราสร้างขึ้นมานั่นเองนะครับ ข้อที่ 2 โลกใบนี้มีชีวิตจิตใจ นั่นคือการรักษาไว้ซึ่งสมดุลของทุกสิ่ง นั่นทำให้โลกใบนี้มี pillar ทั้ง 4 อัน และก็ biome ต่างๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งความจริงแล้วโลกใบนี้เนี่ยก็จะมีสมดุลแบบนี้ไปตลอดนะครับ จนกระทั่งลัทธิดวงจันทร์เข้ามา ซึ่งลัทธิดวงจันทร์นี้ก็อย่างที่หลายๆคนได้ยินมานะครับ จุดประสงค์ในการสร้างลัทธินี้ขึ้นมาก็คือ การทำอย่างไรก็ได้ให้คาทูลูฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งนั่นก็มาส่วนในข้อที่ 3 นะครับคือลัทธิบูชาดวงจันทร์เนี่ยเป็นคนปล่อยพลังที่มีลักษณะคล้ายกับพลังของคาทูลูใส่คนใน dungeon ให้ทุกคนเนี่ยตีกันนะครับ แล้วก็กลายเป็นทาสรับใช้ในเวลาต่อมา ส่วนเนื้อเรื่องหลังจากนั้นก็น่าจะเป็นตามที่ผมพูดใน Terraria Diary เลยนะครับ แต่ใครไม่เคยดูก็สามารถไปดูได้นะ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเนื้อเรื่องของ Terraria นะ ก็เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจ แต่ก็ยังมีความค้างคาอยู่พอสมควรนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตเขาจะทำเนื้อเรื่องออกมาเพิ่มหรือไม่ แต่ยังไงเท่าที่รู้ในตอนนี้เนี่ยก็มีที่ผมทิ้งทฤษฎีไว้ประมาณ 3-4 ข้อนะครับ ซึ่งอันนั้นก็ไม่ได้เป็นการยืนยันนะว่าสิ่งที่ผมพูดมันถูกหรือมันผิดนะครับ ยังไงถ้าใครมีทฤษฎีที่น่าสนใจเพิ่มเติมอีกเนี่ย ก็ลองทิ้งไว้ที่ description ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ผมจะพยายามอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะ ถ้าใครกดติดตามแล้วเช็คด้วยนะครับว่ากดกระดิ่งหรือยัง เพราะไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดหรือคลิปอะไรใหม่ๆ ถ้ากดแจ้งเตือนเอาไว้ คุณผู้ชมก็จะได้ดูคลิปนั้นๆ เป็นคนแรกๆเลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม